ต้นนอนแบบนี้ นอนแบบนี้นอนแบบนี้
อืม แล้วมันทำอะไรครับมันเอาไว้ทำอะไรอะน้อง
นอนจน เจ็บ
อืมแล้วทีเล็กเขาทำอะไรครับ
เจ็บมันทำยาอยู่ในถังไม่นอน
อ๋อเหรอทำยังไงอะ
กัด
เหรอ
ที่หยาน
กัดที่หลังด้วยเหรอ
ใช่
เหรอแล้วมีน้องเขาทำไงครับ
โบมิโนก็มาด้วย
เหรอ
เอาโนแตน
อ๋อเหรอ
ใช่
โอ้ย แล้วทีเล็กเขาทำไง
มันย้อนเนี่ยแต่มันย้อน
เหรอร้องเลยเหรอ
ด้วยมันย้อนหนีไปเลย
อ๋อเหรอ
มันจอดตัวเรือย้อนหนีไป
อ๋อ โหแล้วที่มีน้องเขาทำไงครับ
แล้วเขาเอาเขา มาตอน
เหรอเขานอเป็นยังไงบ้าง
เขามันเป็นแบบแหยม
เหรออืม
แต่ตอนไม่มีนอตอนไม่ได้เป็นในเต่ามีโน
น่ะเหรอแล้วโทรเป็นหัวค้อนได้ปะ
ใหญ่
ไหนทำไงหัวค้อนเป็นไง <laughs> หัวค้อนเป็นอย่างนั้นเหรอ เหรอหัวค้อนเหรอ โอ้ยแจ๋วอะแจ๋วอะ
หัวก้อนเตี๋ยวไหมวันนี
แจ๋วด้ิ
หัวก้อนเตี๋ยวไหม
แจ๋วดิ